ง่วงเหงาหาวนอน งานไม่เสร็จสักที งานไม่มีประสิทธิภาพ ใช้เวลาทำงานนาน คิดไม่ออก เพราะสาเหตุนี้ครับก็คือเราเอาออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนะครับ คุณลองนึกถึงคนที่เขาเป็นอัจฉริยะอย่างไอน์สไตน์นะครับที่มีการผ่าชันสูตรสมองว่าทำไมเขาถึงได้เป็นคนอัจฉริยะทำไมเขาถึงเป็นคนฉลาด แล้วเขาก็ค้นพบว่าไอน์สไตน์เนี่ยมีที่เก็บออกซิเจนที่สมองเนี่ยมากกว่าคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนเราก็เช่นกัน เราสามารถพัฒนาสมองเราให้ฉลาดปราดเปรื่องขึ้นได้ ด้วยการเอาออกซิเจนไปเลี้ยงสมองเยอะๆผ่านการหายใจ อันเนี้ยผมทำแล้วนะครับ ผมเลยเปลี่ยนตัวเองจากการที่เป็นคนที่ง่วงนอนทั้งวันเนี่ย ตอนนี้ก็คือ fresh มากเลย สมองมีพลังมาก แล้วก็ทำงานมีประสิทธิภาพเสร็จเร็วขึ้นมากเลยนะครับ ฉลาดขึ้นมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ คนทั่วไปหายใจ เขาหายใจแค่ตื้นๆ หายใจแล้วอกจะยกขึ้น หายใจแล้วไหล่จะยกขึ้น แต่ไม่ได้หายใจเข้าไปถึงช่องท้อง ช่องท้องไม่ได้ขยายใหญ่ขึ้น แบบนั้นนะครับจะทำให้ออกซิเจนเนี่ยไปเลี้ยงสมองเราได้ไม่มากนะครับ เราก็จะไม่ค่อย fresh นะครับ ก็จะแบบทึมๆคิดอะไรไม่ค่อยออกนะฮะ เดี๋ยวผมลองหายใจให้ดูครับ คนทั่วไปหายใจกันแบบนี้ครับ เห็นไหมครับว่าหายใจแบบนี้ตรงบริเวณอกกับตรงนี้จะยกขึ้นเวลาหายใจแล้วก็จะอย่างนี้ครับลงเวลาที่หายใจออกนะฮะมันจะตื้นมากเลย แต่การหายใจที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยก็คือเราต้องใช้กระบังลม หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าไดอะแฟรมหายใจเข้าท้องจะต้องป่อง หายใจออกท้องจะต้องยุบคุณทำอย่างนี้ก็ได้ครับเอามือจับที่หน้าอก มือหนึ่งจับหน้าอกนะมือหนึ่งจับที่ช่องท้องบริเวณใต้ชายโครงเนี่ยตรงกระบังลมเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับผมมาทำให้ดูว่าหายใจที่ถูกต้องเป็นยังไงนะครับโดยที่ไหล่กับอกเนี่ยจะไม่ได้ยกขึ้นนะครับหรือจะยกก็ยกนิดหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่ส่วนหลักส่วนหลักจริงๆต้องเป็นท้องที่ป่องขึ้นขยายขึ้นนะครับเดี๋ยวดูนะครับ แบบนี้นะครับเราจะหายใจได้ลึกสุดปอดเลยออกซิเจนเนี่ยจะเข้าไปบริเวณช่องท้องตรงกระบังลมเนี่ยตรงปอดเนี่ยได้เต็มที่ร่างกายจะดูดซึมออกซิเจนได้เต็มที่ออกซิเจนจะเข้าไปเลี้ยงสมองทำให้คุณฉลาดขึ้นไวขึ้นคิดอะไรก็เร็วขึ้นบริหารเวลาได้เก่งขึ้นนะครับคุณจะทำงานได้เสร็จเร็วขึ้นผม confirm เลยอย่าลืมกดแชร์และกด Follow ช่องนี้ไว้นะครับคุณติดตามช่องนี้ผมมั่นใจเลยว่าคุณจะเป็นคนที่เก่งขึ้นและพบกับเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเองอย่างแน่นอนผม Woody Wuttimet สวัสดีครับ